อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำคือเส้นทางสู่งานเทศกาลประจำปีอันยิ่งใหญ่ของเมืองจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว อันดึงดูดและเรียกผู้คนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมายังดินแดนลาวใต้เพื่อร่วมงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ในงานฉลองวัดภูซึ่งถูกจัดขึ้นในเดือน3ของช่วงเวลาที่พระจันทร์เต็มดวง เราจึงเห็นรถแต่ละคันทยอยกันหมดอายุใช้งานชั่วคราวเมื่อข้างหน้าคือลำน้ำโขง มหานทีอันยิ่งใหญ่ที่หล่อเลี้ยงบรรพบุรุษของคนในดินแดนแถบอุษาคเนย์มาทุกยุคทุกสมัย การเดินทางจึงต้องเรียกใช้บริการเรือลำใหญ่พาเราข้ามฝั่งซึ่งเป็นอีกครั้งตลอดการเดินทางครั้งนี้ที่เราสัมผัสได้ถึงความเชื่อมโยงอันเหนียวแน่นของผู้คนในดินแดนจำปาลาวกับสายน้ำโขง ทุกคนเดินทางข้ามฝั่งเพื่อเตรียมตัวหาที่พักก่อนจะตื่นเช้าไปจับจองที่เพื่อทำบุญตักบาตรครั้งใหญ่ในงานฉลองวัดภูวันพรุ่งนี้ แม้ผู้คนจะทยอยขึ้นเต็มลำเรือจนต้องสังเกตให้ดีสักหน่อยหากจะกินข้าวปุ้นหรือขนมจีนสุดอร่อยจากแม่ค้าหาบเร่บนเรือ แต่ทว่าสายน้ำแห่งนี้เป็นพยานได้ดีถึงจำนวนผู้เยี่ยมเยือนที่ลดน้อยลงจากเดิม แม้เรือลำใหญ่ยังคงลอยร่องช้าๆให้เราได้เห็นทิวทัศน์สองฝั่งแม่น้ำจนเต็มตาเช่นเคย แต่เหมือนว่าเวลาของผู้เยี่ยมเยือนจะรวดเร็วเกินไปเมื่อถนนเส้นใหม่ที่ลากผ่านจากปากเซถึงปราสาทวัดภูถูกสร้างขึ้น และได้รับความนิยมแทนที่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางของ Spirit of Asia ในดินแดนลาวใต้อีกบทหนึ่งของการเดินทางและก้าวย่างของวิถีชีวิตของผู้คนบนความเปลี่ยนแปลงของกระแสโลก ศรัทธาของชาวพุทธในดินแดนลาวมากมายทั่วปราสาทวัดภูจริงๆครับ เมื่อพุทธศาสนิกชนชาวลาวต่างเตรียมตัวมาตักบาตรกันตั้งแต่เช้ามืดเพื่อจับจองที่นั่งตลอดทาง ปราสาทวัดภูได้รับความศรัทธาจากประชาชนเป็นอย่างมากเพราะเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์อันเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ เมื่อพระอาทิตย์บอกเวลา 7 โมงเช้า บรรยากาศการตักบาตรก็เป็นไปอย่างครึกครื้น พุทธศาสนิกชนชาวลาวต่างตั้งใจเตรียมข้าวของมาใส่บาตรรวมไปถึงข้าวเหนียวปั้นที่ชาวลาวต่างบอกว่าเป็นของที่ขาดไม่ได้ เพราะข้าวเหนียวแสดงถึงความกลมเกลียวและความรักความสามัคคีในครอบครัวและประเทศชาติ
ได้ขออะไรไหมอะคะหรือว่าแค่มาทำบุญเฉย
มาขอให้พรให้อยู่ดีไม่แห้งให้มันเงินมันคำเลยลูกเอ้ย
ๆอืม
ให้ร่ำให้รวย
อืม
เมื่อเงินหอดซ่านกะ ให้เมื่อสบาย
อืม
ตลอดปลอดภัยพูดเมืองใหม่ไชบัวทองผลบ้านแม่อยู่สวรรค์ผลเด้อ
อื
สวรรค์เขต
ม
ประเพณีของเราก็แม่นแล้วก็ให้อยู่ดีมีแรง สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ครอบครัวอยู่ดีมีแรง แล้วก็ ร่ำรวย
อ
สุขภาพืแข็งแรงเจ้า
ม ปีหนึ่งมีหนหนึ่งนี่แสดงว่าเหมือนมาขอกำลังใจทุกปีอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
เจ้าแม่นแล้ว
อ๋อ
จำเป็นต้องมาขอทุกปี
อ่า
พาครอบครัวมา ทุกปีประเพณีของเราต้องได้มา
อ่า
บางคนก็จะมีศรัทธามีเงินก็จะใส่เงิน
อ่า
แต่ส่วนหลายจะแม่นข้าวหนม ข้าวประเพณีของเรา
อ่า
ข้าวเหนียว
อ่าแล้วมันมีความหมายอะไรไหมอะคะอย่างข้าวเหนียวเอามาเป็นแบบกระติกหรืออะไรอย่างเงี้ย
ความหมายข้าวเหนียวนี่เขาเจ้าเอิ้นว่าอิหยังเนาะมันความ คำว่าข้าวเนาะ ถ้ามันปั้นเข้ากันมันก็จะเป็นก้อนเป็นกลุ่ม
อืม
ถ้าสมมุติว่าเป็นเปรียบว่า เป็นความรักแพง
อืม
ระหว่างชนชาติชนเผ่าของเรา
อืม
ปั้นเข้ากันมันจะรักแพงแน่นเหนียวกันหั้นนะความหมายเป็นจั่งซั้น
อ่า
ปราสาทหินวัดภูตั้งอยู่บนผืนดินของเมืองโบราณที่ประดิษฐานอารยธรรมขอมอันรุ่งเรืองในช่วงยุคศตวรรษที่ 5 ตามหลักฐานศิลาจารึกของกษัตริย์พระนามว่าเทวนิกะ ก่อนจะถูกลดบทบาทในการเป็นศูนย์กลางทางการเมืองเพราะการขยายอารยธรรมขอมไปสู่ดินแดนทางใต้ จนกระทั่งมีการสร้างนครวัดในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตามมีการสันนิษฐานว่าสำหรับกลุ่มปราสาทหินวัดภูนั้นได้มีการถูกสร้างขึ้นใหม่ในศตวรรษที่ 11 เนื่องจากกลุ่มปราสาทเดิมนั้นได้พังทลายและสาบสูญไป ปราสาทหินวัดภูตั้งอยู่บนเทือกเขาภูเกล้า ซึ่งถูกตั้งชื่อตามลักษณะของภูที่เหมือนรูปเกล้าผม สำหรับชาวขอมมีความเชื่อว่าภูดังกล่าวมีรูปร่างคล้ายศิวลึงคะ สัญลักษณ์แห่งเทพเจ้าสูงสุด ชนชาติอันเป็นเจ้าของสถาปัตยกรรมดั้งเดิมเช่นชาวขอมจึงให้ความเคารพนับถือว่าเป็นภูเขาอันศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่มาของคำเรียกขานภูแห่งนี้ว่าลิงคะบรรพตหรือลิงคะปาระวะตะ อันเป็นสถานที่สมควรแก่การประดิษฐานปราสาทสำหรับบูชาเทพเจ้า จวบจนกระทั่งในศตวรรษที่ 13 พุทธศาสนาได้เข้ามาสู่ดินแดนแห่งนี้และอารยธรรมฮินดูก็เลือนหายไปตามการอพยพของชาวขอมสู่ความเจริญรุ่งเรืองกว่าที่นครวัด อย่างไรก็ตามชาวลาวที่เข้ามาอาศัยก็ยังคงสืบทอดความเชื่อดั้งเดิมและผสมผสานเข้ากับศาสนาพุทธของตน จวบจนทุกวันนี้ก็เป็นเวลากว่า600 ปีแล้วครับ ด้วยความเก่าแก่และสถาปัตยกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่และความพยายามของมนุษย์ ในวันที่ 25 ธันวาคม ค.ศ. 2002 ปราสาทหินวัดภูจึงได้รับการยกย่องให้ขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโกให้เป็นเมืองมรดกโลกแห่งที่2ของลาวนับจากเมืองหลวงพระบางครับ ชื่อเสียงและมนต์เสน่ห์ของปราสาทหินวัดภูได้ทำหน้าที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเยี่ยมชมจากทั่วทุกสารทิศ รวมไปถึงดึงดูดให้เกิดโครงสร้างเส้นทางสายใหม่เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว ดูเหมือนว่าผืนดินบริเวณนี้กำลังฝากอนาคตไว้กับถนนเส้นสวยตัดตรงสู่ปราสาทวัดภูที่จะนำมาซึ่งรายได้จากการท่องเที่ยวและเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาบ้านเมืองให้เด่นชัดในสายตาโลก จากวัดภูห่างออกไปไม่กี่กิโลเมตรท่าเรือแพยนต์แห่งนี้ได้บริการขนส่งผู้คนข้ามฝั่งมานานหลายปี เส้นทางข้ามน้ำเก่าแก่เส้นนี้ได้เชื่อมคนฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกของเขตจำปาสักไว้ด้วยกันในตอนแรก และเพิ่มบทบาทขึ้นเรื่อยๆในเวลาต่อมา เมื่อเรือแต่ละลำต้องทำหน้าที่รองรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางมายังวัดภู เรือรับส่งนักท่องเที่ยวจึงเป็นอาชีพที่ทำรายได้และดึงดูดให้คนในพื้นที่หันมาประกอบกิจการเรือเช่าเป็นของตัวเอง ซึ่งรวมกันแล้วมีจำนวนมากกว่า300ลำเลยครับ อย่างไรก็ตามสำหรับวันนี้เรือที่รับส่งผู้โดยสารกลับไม่มีผู้โดยสาร จนทำให้เรือที่ประกอบกิจการเหลืออยู่ไม่ถึง50ลำ เราจะมีโอกาสได้ไถ่ถามหนุ่มน้อยเจ้าของเรือที่ยิ้มต้อนรับอย่างอารมณ์ดีแม้วันนี้จะยังไม่มีลูกค้าเลยก็ตามครับ
มีแต่คนเขาอยู่ฟากนั้น เข้ามาดินวัดภู
แล้วอย่างช่วงเทศกาลอย่างเงี้ย มันก็ยังคนยังน้อยอยู่เหรอ
น้อยอยู่
แล้วอย่างความคิดเรามาทางเรือกับทางรถแบบไหนดีกว่ากัน
ทางรถเนี่ย
ทางรถ ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันง่ายสะดวก
แล้วพอคนมันน้อยลงน้อยลงอย่างนี้เราคิดจะ เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นบ้างไหม
บ่ มีแต่ บางมื้อก็ มื้อมีทัวร์แขกทัวร์ ก็ไปรับ แต่ว่าแขกจำปาสัก โขงก็ไป แต่ว่าเขาทัวร์เขามาแต่เวียงจันทน์
และอย่างเราคิดว่าอย่างข้ามมาทางเรืออย่างเงี้ยมันดียังไง ดียังไงบ้าง
ดีอยู่ว่าได้ชมทิวทัศน์
มันต่างจากทางรถไหม
ต่าง
ทางแล้วมันต่างยังไงทางรถ
ต่างว่าอยาก มาแต่กี้เนาะเพิ่นมานี่ก็มาแต่ บ่ทันเฮ็ดทางมาก็มาทางหั้น มาคนก็ หลาย ได้เบิ่งทิวทัศน์หรือว่าร่อนเบิ่งน้ำเบิ่งหยังหยัง
เช่นเดียวกับเรือขนส่งลำใหญ่เหล่านี้ที่ต้องลดเที่ยวการเดินทางลงไปแม้จะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์จึงทำให้เงินที่ได้นั้นน้อยลงไปด้วย จะต่างกันก็ตรงที่คนขับเรือใหญ่ลำนี้เล่าให้ฟังว่า เขาต้องรับช่วงต่อกิจการเรือจากลุงของเขา แม้จะเห็นว่ารายได้ลดลงแต่มันคือมรดกของครอบครัวที่เป็นต้นทุนการประกอบอาชีพและต้นทุนชีวิตให้แก่เขา โดยไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ ในเวลาว่างเช่นนี้หน้าร้านค้าเจ้าเก่าที่เหลือเพียงไม่กี่แห่งเราก็ยังได้ยินเสียงหัวเราะจากเจ้าของเรือนับสิบที่มานั่งทอดกายกันที่นี่ ร้านค้าแห่งนี้เป็นเพียงไม่กี่เจ้าที่ยังคงเปิดกิจการส่วนร้านอื่นๆต่างพากันโยกย้ายไปตั้งร้านบริเวณถนนสร้างใหม่ ยกเว้นแม่ค้าขายน้ำอัดลมคนนี้ครับ เธอให้เหตุผลแต่เพียงว่าไม่มีที่และไม่มีทุนในการตั้งร้านบริเวณใหม่แต่เธอก็ยังใช้ชีวิตอย่างปกติกับทางเลือกสุดท้ายนี้
วันนี้ขายดีไหมอะคะ
ขายบ่ดี
อืม
ปีก่อนๆขายดี ปีนี้ขายบ่ดี เพราะว่ามันแบบมันไปทางใหม่หมด
ทางใหม่นี่คือไปทางไหนอะคะ
ทางเส้นเมืองปากเซทางนั้นทางเฮ็ดใหม่
อืม
อันนี้มันคือทางเก่าทางบ้านม่วงเฮา
มันลดลงเยอะไหมอะคะอย่างวันวันหนึ่งปกติเราได้เท่าไหร่อะคะปีก่อน
ปีก่อนๆก็ได้หลายนั่นแหละ ว่าปีนี้นี่ฮะแต่ปีนี้กับปีกายก็อาจจะเท่าเทียบกัน
ๆอืม
ปีก่อนๆแต่ข้าวบ่ทันมีทางใหม่ก็ได้หลาย
อืม
เดี๋ยวนี้ทางใหม่เขาได้หลายกว่า
อืม แล้วป้าคิดจะไม่ขายที่นี่แล้วไปขายที่อื่นเลยไหมอะ
บ่คิดไป
อ่าทำไมอะคะในเมื่อที่นี่มันเงินมันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ไปก็ไปบ่ได้นี่แหละลูกเอ้ย
ไปไม่
บ่ได้
ไม่ได้คือ
แต่กี้ก็แข่งขันก็ไปได้คืออยากไปอยู่เดี๋ยวนี้มันไปบ่ได้แล้วก็มาบ่คืออยากไปมีแต่ว่าขายบ่ได้อยู่นี่แหละก็มีแต่ไปอยู่ซื่อๆ
แม้รายได้จะลดลงแต่ก็ต้องลำบากขึ้นในการหาเลี้ยงชีพแต่เพราะความคิดที่เรียบง่ายและน้ำใจของคนลาวกลุ่มนี้ที่ต่างมองว่าถนนจะนำมาซึ่งการพัฒนาบ้านเมืองที่พวกเขาเต็มใจเสียสละวิถีชีวิตของตนเพื่อสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้น แม้วิถีชีวิตริมน้ำจะลดความพลุกพล่านลงไปบ้างแต่วิถีชีวิตริมถนนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าอาจจะนำมาซึ่งมนต์เสน่ห์ใหม่ๆให้แก่สังคมและคนลาวเป็นการตอบแทน ระยะทางกว่า 70 กิโลเมตรจากปราสาทวัดภูได้นำเราสู่ปากเซ และเลาะไปตามแม่น้ำโขง เราจะพบกับสะพานเส้นยาวซึ่งสร้างเสร็จในปีค.ศ. 2000 เปรียบเสมือนนายทวารบาลคอนกรีตชั้นดีที่คอยอำนวยความสะดวกสำหรับการเดินทางมายังปากเซ ด้วยงบประมาณกว่า 48 ล้าน US ดอลลาร์ สะพานนี้กลายเป็นจุดประสานโลกของคนปากเซเข้ากับโลกทุนนิยมด้านนอกได้อย่างแนบเนียน เพราะสะพานแห่งนี้เป็นแรงสนับสนุนให้เกิดเส้นทางขนส่งระหว่างประเทศจากชายแดนช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีสู่ปากเซ เมื่อรวมกับความนิยมของนักท่องเที่ยวที่ใช้ปากเซเป็นศูนย์กลางจุดแวะพักเพื่อเดินทางต่อไปยังบริเวณพลาโต้และศรีพันดอน ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นศูนย์กลางการคมนาคมที่สำคัญในภูมิภาคลาว
ขนส่งทั้งเรือนี่ สาเหตุมันหนึ่งก็ช้า เพราะว่าจำนวนหนึ่งก็ใส่เป็นเรือพายจำนวนหนึ่งก็มาใส่เครื่องจักร แต่ความเร็วของเรือนี่ก็มันสูงสุดมันก็ประมาณ30กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
บัดนี้เหตุการขนส่งช้า หลังจากนั้นมาแหละ รถจะข้ามไป อุบลก็ต้องได้ขี่แพไป และแต่ละมือมันก็นับได้เนาะจังซั่นเป็นการขนส่งและซักซ้า จากนั้นจึงมีสะพานจึงแม่นญี่ปุ่นเฮ็ดให้ และความสำคัญของท่าเรือนี่ก็หมดไปแต่ก่อนเรือทั้งหมดจะมาจอดอยู่แถวนี้ ทั้งหมด
นอกจากสะพานจะเปลี่ยนการคมนาคมขนส่งแล้วยังทำให้ปากเซเปลี่ยนอย่างอื่นอีกไหมอะคะ
แต่หลังจากมีสะพานแล้วมันเป็นอุตสาหกรรมใหม่ อุตสาหกรรมหลายๆหนึ่งเช่นตัวอย่างมากาแฟเนาะ มียางพารา แต่ก็มีอ้อย มี มันต้นหรือว่ามันสำปะหลัง แต่พวกนี้มีบทบาทขึ้นทางด้านอุตสาหกรรม เพราะมันเป็นคือกันในการขนส่งก็ ต้องได้ใช้รถ มันเป็นคือกันแหละหมด
การเปลี่ยนแปลงในปากเซเกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัย หากย้อนกลับไปในอดีตระยะเวลากว่า 50 ปีที่ปากเซอยู่ภายใต้อิทธิพลของฝรั่งเศส ได้ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของชาวลาวใต้ไม่น้อย หลักฐานที่เห็นได้ชัดก็คืออาคารบ้านเรือนรูปทรงแปลกตาสวยงามเหล่านี้ที่ยังคงหลงเหลือเป็นความทรงจำของผู้คนมาทุกยุคทุกสมัย ผู้นำทางบอกกับเราว่าในปากเซเป็นปกติที่เราอาจจะเห็นถนนที่ทันสมัยลากผ่านตึกเก่าแก่ที่ไม่มีใครคิดจะบูรณะขึ้นใหม่ พวกเขามีความทรงจำดีๆที่ไม่เคยถูกรื้อถอนมากมายณที่แห่งนี้ รวมไปถึงคุณปู่ท่านนี้ที่สละเวลาหวนรำลึกถึงอดีตให้พวกเราได้ฟังจากปากของคุณปู่ ที่เคยดำรงตำแหน่งนักธุรกิจเจ้าของกิจการอากาศยานกว่า4 ลำของดินแดนจำปาลาว ในช่วงยุคสมัยที่ลาวอยู่ภายใต้อิทธิพลของฝรั่งเศส คุณปู่ยังจดจำได้ดีถึงสภาพความเป็นอยู่บ้านเมืองและการค้าขายในคราวนั้น เมื่อเราได้พูดคุยกันก็เหมือนว่าภาพของวันวานได้ฉายชัดเบื้องหน้าผู้เยี่ยมเยือนเช่นเรา
ปานสมัยนั้นบ่มีลีลงเลย ไทยนี่มาซื้อปานเอาหมดเอาไปเฮ็ดนั่นแหเฮ็ดหยังเฮ็ดบ่หยังแม่นลาวนี่ขายปานให้ไทย ຂ້ອຍກໍໄປຂາຍເຂົາ ແຕ່ກ່ອນໄປອຸບົນໄປບໍ່ໄດ້ ໄປລົງພິບູນນີ້ກໍຂີ່ເຮືອໄຟ ຂີ່ໄປເບິດມື້ ໄປຮອດພິບູນແລ້ວກໍລົງກັບປັນເຮືອໄຟຫັ້ນ ຕົ້ນເຄິ່ງຫັ້ນ ລົງຫັ້ນກໍໄປອຸບົນ ບໍ່ມີຫົນທາງໄປອຸບົນດອກ ສະໄໝເວລານັ້ນ ແມ່ເຂົາ 50 ປາຍ 58.
ถนนอีกสายพาเรามุ่งตรงไปยังปากซ่อง บริเวณนี้มีพื้นที่ซึ่งเรียกว่าบริเวณพลาโต้ นิยมปลูกกาแฟกันมาก สาเหตุหลักนั้นก็เพราะบริเวณนี้มีดินที่อุดมสมบูรณ์จากดินภูเขาไฟ และด้วยความสูงกว่าระดับน้ำทะเลในช่วง 1,000 ถึง 1,350 เมตร เมล็ดกาแฟจึงให้ผลผลิตและคุณภาพที่ดีออกสู่ท้องตลาด การปลูกกาแฟก็เป็นอีกหนึ่งมรดกตกทอดจากฝรั่งเศสตามรายทางเราจะเห็นแต่ละบ้านปลูกกาแฟไม่ขาดสาย ชาวบ้านบอกกับเราว่าการปลูกกาแฟจำเป็นต้องปลูกสลับกับไม้ยืนต้นเพื่อบังทิศทางของแดด เพราะกาแฟที่ดีจะต้องไม่ได้รับแสงแดดโดยตรงในเวลาเที่ยง แม้ปัจจุบันเมล็ดกาแฟที่รับความนิยมก็คือพันธุ์อาราบิก้าและโรบัสต้า แต่ที่ปากซ่องนี้มีเมล็ดกาแฟอีกหลายชนิดที่เราแทบไม่คุ้นเคย สมกับชื่อสวรรค์ของคนรักกาแฟจริงๆครับ อุตสาหกรรมกาแฟตามครัวเรือนในปากซ่องนี้ใช้เวลาขั้นตอนการผลิตประมาณ 4-5 เดือน หลังจากนำมาตากแล้วจะถูกรับซื้อจากพ่อค้าคนกลาง เพื่อนำไปขายต่อให้แก่โรงงานอีกทอดหนึ่ง สำหรับเมล็ดพันธุ์กาแฟหลักๆ อย่างเช่นอาราบิก้าจะมีสีขาว ส่วนพันธุ์โรบัสต้าจะมีสีดำ พันธุ์อาราบิก้าจะได้รับความนิยมปลูกมากกว่าพันธุ์โรบัสต้า เพราะได้ราคาที่สูง ปัจจุบันสัดส่วนของเมล็ดพันธุ์กาแฟอาราบิก้าจึงเพิ่มขึ้นเป็น 40% หรือประมาณ 8,000 ตัน และพันธุ์โรบัสต้ามีปริมาณลดลงเหลือเพียง 60% จากการส่งออกเมล็ดกาแฟทั้งหมดกว่า 20,000 ตัน ในปีค.ศ. 2011
ດຽວນີ້ມີແຕ່ເຮັດກະສິກຳ ກະເຮົາກະເຂົ້າເອຊຽນ ເຮົາກະມີແຕ່ອັນເຮັດແນວໃດໃຫ້ມັນເຖິງອຸດສາຫະກຳ ລະເຮົາຈຶ່ງເຂົ້າເອຊຽນໄດ້ນຳເຂົາ. ຄັນເຮົາມີເຮັດກະສິກຳແນວດຽວລະ ເຮົາກໍບໍ່ມີຫຍັງຊິໂຊນຳເອຊຽນເຮົາໄດ້. ເຮົາກໍບໍລິສັດອັນບໍ່ມີຫຸ້ນສ່ວນນຳໃຜ ກະເຮັດ ກະທຳບໍລິສັດມາແລ້ວກະເຮັດຕາມທຶນເຮົາ ເຮັດແນວໃດກະຄ່ອຍໆໄປ ເຮົາກະບໍ່ຫຼິ້ນໂລນ ບໍ່ຢາກໄປຍາດແຊງຕະຫຼາດໃຜ ເຮັດເຮົາມີແຕ່ເອົາຄຸນນະພາບເປັນຫຼັກ.
แม้อุตสาหกรรมกาแฟทำรายได้จำนวนมหาศาลให้แก่ประเทศลาว แต่ความนิยมในการบริโภคกาแฟสดของคนลาวนั้นมีจำนวนไม่มากเมื่อเทียบกับปริมาณส่งออกเมล็ดกาแฟสดคิดเป็นเพียง 10% เท่านั้น อุตสาหกรรมการผลิตกาแฟจึงเป็นเพียงแหล่งตลาดแรงงานชั้นดีเท่านั้น ในจำปาสักเองมีแรงงานในทุกส่วนของการผลิตคิดเป็น 10% ของทั้งหมดเลยทีเดียว
เราไม่มีอะไร มากมาย ในการส่งออกของเรา หากเรามีกาแฟ แล้วก็กาแฟคือผมพูด เวียดนาม เขา1,200,000 ตัน ไม่มีใครแคร์คนไทยเองก็ไม่รู้จักไม่รู้ ว่ากาแฟปลูกอยู่เชียงรายหรืออยู่ชุมพร ก็ไม่สนใจ หากลาวเรามีกาแฟ และผมไปหลายงาน อยู่ต่างประเทศ ผม ยั่งยืนได้ว่าความสำคัญของกาแฟเฉพาะลาว มันพ้นเด่นกว่าเวลาเราอยู่นอก ไทยไม่เคยเสนอกาแฟไทย เวียดนามเขาก็ไม่เสนอกาแฟเวียดนามอินโดนีเซียคือกันเขาก็เสนอบาติกเขาเสนออะไรเขาก็ไม่ลือเขาก็ ไม่คิดว่าเขาก็มีกาแฟดีเหมือนกัน เวียดนามเขาก็พูดหาเรื่องกุ้งเรื่อง ปลาเรื่องอะไรประมงของเขาเขาก็ไม่คิดหากาแฟที่ว่าเขาเป็นระดับสองหากลาว เราไม่มีอะไรเยอะเท่าไหร่อะไรเราดีแล้วก็ อยู่ขึ้นแต่จากนั้นสำหรับประเทศลาว กาแฟ การผลิตกาแฟการเป็นอยู่ของประชาชนที่ว่า เงื่อนไขของการเป็นอยู่นั้นมันดีขึ้นดีขึ้นเร็วที่มันเป็นตัวอย่าง ให้ ทุกๆคน
วันนี้ตะวันได้ลาลับที่ปากเซ เพื่อที่จะพร้อมขึ้นใหม่ภายใต้การพัฒนาที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วด้วยการลงทุนจากนักธุรกิจหลากสัญชาติ อย่างไรก็ตามเรายังคงเห็นวิถีชีวิตและความคิดที่เรียบง่ายของชาวลาวแทรกซึมอยู่ในทุกการพัฒนา เหมือนกับที่เรายังคงเห็นพืชผักจากท้ายเรือนขายอยู่ในตลาดใหญ่ใจกลางเมือง และเมล็ดกาแฟจากท้ายสวนของชาวบ้านในปากซ่อง แม้ในวันนี้การเปลี่ยนแปลงอาจทำให้สิ่งหนึ่งกลายเป็นอดีตไป แต่อดีตเหล่านั้นก็คือส่วนหนึ่งของปัจจุบันและอนาคตของคนในดินแดนลาวใต้ เช่นเดียวกับบ้านเรือนแบบเก่าแห่งนี้เอง อีกไม่นานเจ้าของบ้านจำต้องรื้อถอนและโยกย้ายออกไปอยู่ณที่แห่งใหม่ ซึ่งทางรัฐจัดสรรให้ เมื่อปากเซต้องการผืนดินตรงนี้สำหรับการพัฒนาเพื่อส่วนรวม อย่างไรก็ตาม คุณป้าเจ้าของบ้านยังคงยืนยันที่จะใช้ประโยชน์จากผืนดินนี้ให้ได้มากที่สุดจนวินาทีสุดท้าย ก่อนที่จะต้องโยกย้ายไปอยู่ที่อื่น ปากเซเกิดจากกระแสน้ำจากแม่น้ำเซไหลรวมกับสายน้ำนิ่งลึกเช่นแม่น้ำโขง เช่นเดียวกับสายน้ำโขงที่ไหลผ่านและเกิดท่าเรือแพยนต์ขนาดยักษ์ที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนมานานหลายปี จำปาสักอยู่เคียงข้างสายน้ำมาเสมอ บางทีพวกเราคงเข้าใจถึงธรรมชาติของกระแสน้ำอันปรนแปร เปลี่ยนแปลงและไม่มีวันไหลย้อนคืน นาวาแห่งชีวิตของผู้คนบนดินแดนลาวใต้จึงลอยล่องในกระแสโลกอย่างเรียบง่ายและไม่ท้าทวน หากแต่ข้างในคือความเข้มแข็งและความสามัคคีที่ยังคงไว้ซึ่งความเป็นคนลาว